เดียวเท่านั้นเองฮะชาร์เปอร์อีสปอร์ตยึดได้เป็นของตัวเองเรียบร้อยฮะ
ชาเปอร์ฮะบอสซี่อนาวินสลันวินเซอร์ซอยแบร์ครับตรงนี้ซอยแบร์เก็บอยู่นิ่งๆซอยแบร์ triple kill แบบนิ่งๆนิ่งๆในบ้านหลังเดียวแล้วฝั่งของบุรีรัมย์แทบจะไม่รู้ตัวด้วยชาเปอร์กับ
โอ้
เนี่ยครับยังคงวัดกันที่ความคมในการยิงเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ฮะ
มีแผนแค่ในช่วงแรกเท่านั้นที่ไปแตะจุดจุด C มาแล้วก็ทำให้เขาต้องไปการจุด C
กีตาร์
แล้วก็โอนคนมาจุด B ยึดได้นิดนึงแล้วสุดท้ายก็เป็นจุดของเขาเองจุด
กีตาร์
A โหลดอยู่แต่กีตาร์ตรงนี้บรรเลงเพลงรักแล้วกิ้งกิ้งกิ้งเคาะเคาะเพื่อนยังจะยิงเลยฮะกีตาร์บอกฮะ
กีตาร์ โอ้โห มันจัดนะ
อืม
เหยียบกันทั้งคู่ตรงนี้มีการเคลียร์จุดกันก่อนแล้วดูฮะไดโวฟรีสล็อตไม่ยอมให้ชาร์เปอร์แซงอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนนะไหลมาอยู่แต้มตรงนี้ของตัวเองฮะเดอะคิดอยู่ด้านในยังไงดีฮะมีซอยแบสแซดบอยตดกดอีกหนึ่งได้อีกหนึ่งแล้วตรงนี้มาไหลต่อเดอะคิดคมจริงๆฮะ
เดอะคิดคมจัดๆครับอยากจะบอกว่าตอนแรกชาร์เปอร์เป็นคนครอง kill feed นะแต่แค่ฉีกตรงนี้แล้วก็ ซี วัน ที่พลิกขึ้นมาเดอะคิสพลิกขึ้นมาตรงนี้เป็นไดโวครอง kill feed แล้วยึดจุดนี้ไว้ได้จนทำคะแนนแซงชาร์เปอร์ไปนี่คือหนึ่งในทีมที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดกับไดโวฟรีสล็อตครับตรงนี้ทางด้านของเนเน่เข้ามารัชเอ็กล็อกหัวไปหนึ่งคนเก็บทางด้านสลันไปได้เหยียบแล้วไล่ตามมาตรงนี้ห่างกันประมาณสามสิบแต้มครับไม่เยอะเลยฮะ
ปับโอ้โห เสียงเวลายังมีอีกครึ่งหลอดปาดมาตรงนี้รัดเอ็กเก็บไปสองเก็บไปสามเอาดิมาดิครับซ้ายขวามาหมดแต่ว่าตรงนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะโบ๊ทกับเบนซ์จัดไปคนละหนึ่งอะ
อืม อืม ครับผมเบนซี่กับโบยครับคู่หูโตปีตามไปลื้อมาตรงนี้ส่วนทางด้านนวินไปเก็บทางด้านเบนซี่มารัชเอ็กเก็บไปแล้ว triple kill แล้ว quad kill ตรงนี้ด้วยอนไนเลเตอร์จะลื้อหมดแผงไหมจะเก็บคนที่ห้าแต่ว่าระยะเวลามันหมดก่อนรัชเอ็กขยับปืนเข้ามาสเปย์เก็บไปได้หนึ่งคนเท่ากับว่าเก็บไปห้าแล้วจากการเล่นในครั้งนี้แล้วรัชเอ็กตามลงไปยิงต่อเนื่อง
โอ้
รอดูครับเขาดาวมาตรงนี้ครับ
โอ้ War Machine และวอร์แม็กชีนที่สวยงามกว่าของไดโวฟรีสล็อตครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
และ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไปแล้วแล้วเวลาตอนนี้ไม่ทันและแชมเปี้ยนของเราตอนนี้
เอาละครับ ก็เป็น
มาเรียบร้อยครับไดโวฟรีสล็อต
ไดโวฟรีสล็อตครับ โอ้โห เป็นตัวแทนประเทศไทยครับ ไปสู่รายการ Road to CODM World Championship ครับผม
โอ้โหแชมเปี้ยนของ Ultimate Warfare ในครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบ ก็คือพวกเขาทีมที่คัดเลือกมาตั้งแต่เป็นพันๆทีมแล้วเกมนี้ดูสูสีจริงๆที่แต้มเนี่ยสลับไปสลับมาชาร์เปอร์ก็ไล่บี้ไม่หยุดเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ และสกอร์ทั้งสองทีมเฉียดฉิวสูสีกันตลอดครับ แต่เป็นทางไดโวฟรีสล็อตครับ
อีสล็อต
ที่พลิกสถานการณ์กลับมาจนได้ครับ
โคตรมันเลยฮะเกมนี้